เอา
ไม่โดนอะไรมาวะ
เก็บระกำให้มึงไงนะ ถามยิงสติมึงยังดีอยู่ไหมเนี่ยใช้กุมารเก็บระกำเนี่ยนะ
อืม อย่าบ่นให้มันมาก มีหน้าที่เก็บก็เก็บไปเรื่องมากจริง
ไม่ได้เรื่องมากโว้ยแต่น้ารู้ไหมว่าน้าเรียกฉันมาใช้งานได้แค่วันละครั้งเนี่ย
จริงดิ
เออ แล้วเรียกมากลางวันแสกๆแดดเปรี้ยงๆเงี้ยไม่ไหวหรอกเว้ยอาคมมีจำกัดนะนะ
แล้วทำไมไม่บอกแต่แรกวะ
อุ้ย มึงอะสีสัวเรียก เอาไป เฮ้ย จะเอาอะไรอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ไปเอามาอีกเดี๋ยวยังไม่หมดเลยวะ
โอ้ยมึงเข้าไปหยิบเองก็ได้มั้งอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
อืมใช้ก็ไปดิ
อย่าให้กูเกิดใหม่นะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น